สวัสดี ท่านผู้เจริญ ไว เราเล่นไซต์ต้องห้ามไปแล้วใช่ไหม วิหารอาดัมเหมือนเดิม <laughs> แต่เป็นยี่สิบคนไง ยี่สิบคนนะครับ ด่านยี่สิบคน ก็ถือว่าไม่ไม่เหมือนเดิม <coughs> เข้าช้าไปหน่อย แต่ก็มา มาให้ อืม บอทเยอะแน่แม่งแนวนี้ ลูกซอง ลูกซอง ไปที่แอบหมดเลย โดดลงไปทำไม โดดลงไปทำไม เฮ้ย คน คน อันนี้ต้องคนแน่นอน คนแน่นอน เตรียมตัวไปเลย เตรียมลูกปืนไว้เลย อย่านะมึงอย่านะ แน่ เอ้าไอ้เหี้ยเป็นผี ไอ้สัตว์ โอ้โห ตายห่า ตายห่า โอ้ย เฮ้ย อย่าไหลนะ อย่าไหลตก อย่าไหลตก สวัสดีผี นี่ไง โห ยิงโคตรแรง ยิงโคตรแรงแม่งไอ้เหี้ย สวัสดีครับ โอ้ย ดอกละพัน ดอกละพันเลย เป็นไงล่ะมึง มานี่ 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 เออ ดอกละพัน โอ้ย จัดหนักจัดเต็มมาก แรงเวอร์เว้ย เอ้ย อะไร อืม ดอกละพัน ดอกละพัน นี่ไง โอ้โห อย่างแรงไอ้สัตว์ โคตรแรง อีกคนหนึ่งไปไหนวะ อีกคนหนึ่งมันอยู่นู่นอะ ทำไมมันรอดวะ มันรอดได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ย บาซูก้า ขีทศวรรษ หัวจ้า นี่ไงไอ้สัตว์ โอ้โห โดนเต็มๆ เฮ้ย มานี่ดิ จะไปไหน มานี่เออ บาซูก้าทศวรรษ บาซูก้าทศวรรษ บาซูก้า โอ้ my god สวัสดีครับ ท่านสมาชิก เอา อย่าจับกู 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 ชมรมคนชอบหมี วันพระวันเจ้า ไม่เว้นกันเลย สรรหาแต่หมี ตายไหมดอกทอง มึงตายไหม ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูเน้นๆ โอ้โหสถิติถือว่าโอเคแล้วไปกันเลย กล่องใหม่ก็มาโอ้โหเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดเป็นฮีโร่หน่อย ไปไปเป็นฮีโร่เลย นั่นแหละเตรียมตัวเตรียมตัว พุ่งไฟนี่ไงสัตว์ นี่ไง เวลาจะหมดแล้ว <laughs> กูรอดกูรอด กูรอดเป็นไงล่ะมึงเออ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน สวย อะไรเกะกะ เกะกะขวางทาง วิหารอดัมเขาไม่เล่นเลยเว้ย ไอ้ด่านนี้คนเล่นน้อยๆ ด่านยี่สิบคนนี้นะ โอ้โหเป็นผีเหรอเป็นผีเหรอ ยิงมาดิยิงมาดิ เออ เกชาเกชาเออสวย เป็นงานเป็นการหน่อย โอเคเลยแบบนี้ ไปได้ช่วยเอ้ยมึงทำอะไรวะดันกูหาเหี้ยอะไร มึงจะมาดันกูทำไมกับตกตายกี่เดียว แล้วมึงก็ลงไป ลงไปหาหอกอะไรวะ เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยไอ้ผีอ้วน ไอ้ผีอ้วนเอ๋ย ไม่ไงผีอ้วน เหลือกูคนเดียวแล้วโอ้โห ตายอย่างไวอะไอ้พวกนี้อะ ตายไวอย่างหมา กองฮีโร่นี่วะ เปิดเอาบุงบุงสู้เลยมานี่ อุ้ยเฮียโอ้เกอิชานี่วะไอสัตว์ ไอเฮียตบกูไม่ได้ <laughs> ตบกูไม่ได้โง่ไอสัตว์โง่ โง่ไอผีโง่นี่ไง มาดิมาดิ อ่อนนี่วะอ่อนนี่วะไอสัตว์ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห กูจะโดดไปยังไงอะ โดดไปตรงนี้ได้ไหม ลองดูลองดู ฮึบสวย ชุบสวย มาดิมาดิไอสัตว์มาดิบุ้ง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  มาดิไอสัตว์มาดิตามเอ้ยเอาชิบหายทางตัน ทางตันไอ้เหี้ยทางตัน บุ้ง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  แปลงร่างเป็นไงไหนสัตว์ ฝีมือฝีมือฝีมือ นี่ไงโดดโดดตามมาได้หรือเปล่า เอ้ยเหี้ยกูโดนจับกูโดนจับ นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์เอาดิเอาดิมาดิมาดิ เอาดิมาดิมาดิไอ้ผีโง่มาดิ นี่ไงมาดิไอ้สัตว์มาดิ ห้าวเหรอห้าวเหรอ มาดิ นี่ไงมาดิ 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 นี่ไง นี่ไง มาดิมาดิมาดิ เห็นความแข็งแกร่งหรือยัง ต่อยต่อยหมัดพุ่งทะลวงปาดสวะนี่ไงสัตว์ โอ้โห เฮ้ยรอดเฉยวะ <laughs> กูไปรอดได้ไงวะ เล่นลูกซองเล่นลูกซองโอเคอะ <laughs> รอดเฉยนะครับนะ ไม่ธรรมดาว่ะ เล่นกับบอทมันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เล่นกับบอทนะครับนะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ไอ้เหี้ยมายืนแบบนี้กูระแวงมึงอ่ะมึงเป็นนั่นไงกูว่าแล้วมึงเป็น โอ้โหตายสองคนเลย ตายหาหมดเลย นี่ไงอะไรของมึงอะไรของมึง ไอ้สัตว์ อะไรของมึงเอ่ย <laughs> เป็นผีอะไอ้เหี้ยแม่ง เป็นผีทำไม เป็นผีทำไม สวัสดีไอ้อ้วนตึงเกอิชา ไอ้ผีผ้าพันแผลกูหมั่นไส้มึงหลายรอบแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีผ้าพันแผลไอ้ผีโดดไอ้ผีโดดสูง มันโดดสูงนะครับตัวนี้ไอ้ผีโดดสูง กองฮีโร่ยังไม่มาวะ ยังไม่มาก็ยิงผีต่อ กองฮีโร่ไม่มาก็ยิงผีต่อเอาลูกกระสุนหมด เฮ้ยเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ นั่นไงกล่องฮีโร่มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปที่เดิมดีกว่าไหมที่เดิมที่ <laughs> กูจะไปได้ไหมรอบนี้เราดิ จะไปได้หรือไม่ จะไปได้หรือไม่ชอบนี่ไงโดดได้สวยเอ้า โอ้ไปไม่รอด <coughs> ไปไม่รอด ไปไม่รอดว่ะรอบนี้ ไปไม่รอดโอ้โหอะไรวะ โคตรเหี้ยโอ้โห เอออะไรกัดตากูไม่ใช่กัดผมนี่แหละ ผมแทงตาตอนนี้ผมขึ้นก่อน อะไรอะไรอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้โหปลอดภัย ปลอดภัยเอ้าปลอดภัยกูเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ปลอดภัยกูเหี้ยแล้ว ปลอดภัยกูเหี้ยแล้ว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ปลอดภัยก็เหี้ยแล้วแบบนี้โอ้โหอะไรวะ สวัสดีวัยรุ่น ตาย สวัสดีวัยรุ่นไอ้ มึงอย่ามาเกะกะดิไอ้อ้วน มึงตบใครพวกมึงตบใคร พวกมึงตบใครทีแรกอ่ะเฮ้ย กระสุนหมด ก็เติม กระสุนหมดก็เติม ตายวะตายดิ โอ้โหฟาดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไกลไปหน่อย อยู่ไกลไปหน่อยแต่ก็ต้องคงคงได้อยู่ เฮ้ยใครจับกูวะไอ้เหี้ย มันจับผมอ่ะ ต้องรีบไปต้องรีบไป อะแหละเป็นไปตามแผนโดดเลย เป็นไปตามแผนคำนวณไว้ เอาไอ้เหี้ยแม่ง อันนี้ อันนี้ไม่ได้คำนวณ อันนี้ไม่ได้คำนวณไว้ เอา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 ชิบหาย ชิบหาย อันนี้ก็ไม่ได้คำนวณไว้ โอ้โห แม่งอะไรวะ มันลนอ่ะไอ้เหี้ยแม่งผี ผีวิ่งตามเว้ย ผีวิ่งตามแล้วมันลนว่ะ ลนแล้วเล่นยากไอ้ <laughs> โอ้ ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย ปืน โอ้โห ปืนเท่ โอ้โห ปืนเท่มาก โอ้โห อย่านะมึงอย่านะ เตรียมลูกซองยัดหน้าแม่งเลย อ้าว ไม่มี เอ้า ข้างใน เป็นข้างในเพราะนั้น มาดิ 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 ไอ้น้องชาย เฮ้ย กระสุนหมดเติมดิ กระสุนหมดทำไมไม่เติม มันหนีไปแล้ว ทำอะไรเอ่ยวัยรุ่น ทำอะไรเอ่ย กระสุนหมดไม่เติมไอ้เหี้ยแม่ง เน็ตปิงหรือเปล่าเนี่ย เน็ตปิงละมั้ง นี่ไง นี่ สวัสดีไอ้พวกสวะอวกาศ สวะหนังหมา ตาย กระสุนหมดเร็วๆ โอ้ เสียเร็วมากกระสุนเนี่ย กระสุนหมดเร็วจังวะ เฮ้ย มันจะตาย มันจะตาย ยิงมึง ยิงมึง นั่นแหละสวย กองฮีโร่ โอ้โห อยู่โคตรไกล ไม่ไกลนี่หว่าไอสัตว์อยู่นี่ไง ไปไปมานี่ มานี่ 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 โอเค มานี่สวยเลย โดนอะไรวะ กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไร โดด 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 สวย เพื่อความปลอดภัย อยู่ในท่อแม่ง อยู่ในรู อยู่ในรู เอ้ย ไอ้เหี้ย โดนจับ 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 โอ้โห ออกมาดิ ออกมาดิ มาดิไปดิ นี่ไงไอ้สัตว์ โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตาย เหี้ยแม่งโคตรอึด นี่ไงตายไหมไอ้สัตว์ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนตึง อุ้ย กูโดนตบ กูโดนตบ หลายดอกเลย นี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้สัตว์ ไอ้ผีใหญ่ทำอะไรวะ อะไรเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ มึงจะนั่งลุกลุกลุกเอง เกอิชาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยโดนตบ นี่ไง ทำแมวอะไรวะ ทำแมวอะไรกัน ไปไหนละ ไม่กล้าเข้ามาอ่อนนี่ว่า อุ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย โดนจับ โดนจับ นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์ ไอ้อ้วนตึง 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 Maximum Cannon ปัง โอ้ จบ <laughs> กูฆ่าไปกี่ตัววะ ห้าสิบแปดตัว <laughs> สุดจ้าบเลย อ้าว ค้าง ค้างหน้านี้เลย โอ้ คลิป คลิปละพาดพอนะครับ พอละ เอ้ย ด่านละพาร์ท ด่านละพาร์ท ผมจะทำอีกเกมอยู่นะครับ ผมจะทำเกม อันนั้นอยู่นะ จะเล่นเนื้อเรื่องมันให้หมดเลย มันจะยาวมากนะครับ พื้นที่มันจะไม่พอ จะทำไปทีละอย่างนะครับนะ ไม่รีบ ไม่รีบ โอเค กดอัพ กดกลับ กดกลับ กดกลับพอเป็นวิธี ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ